พลังสตรีสร้างโอกาสพัฒนาอาชีพ ยกระดับคุณภาพชีวิต นี่คือส่วนหนึ่งของกลุ่มสตรีที่รวมตัวกันด้วยความมุ่งมั่น เพื่อก้าวสู่การพัฒนาอาชีพ สร้างรายได้ สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ด้วยการสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี
ตอนแรกๆนั้นที่ไม่มีเงินทุนหมุนเวียนนี้ คิดว่าจะหาตังค์ที่ไหนคิดไปพลางๆทางพลางๆพอดีเจอโครงการของบทบาทสตรีนี้ ได้เงินหมุนเวียนพอได้ทำงานพอมีอาชีพเสริมหลังได้รับเงินบทบาทสตรีนี้ เรามาทำ อาชีพ เลี้ยงนกให้ รายได้เสริมเพิ่มเติม
ตั้งแต่ได้เข้าร่วมโครงการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนี้ก็คือรู้สึกว่าแบบทางกลุ่มก็ได้เป็นที่รู้จักของบุคคลภายนอกมากขึ้น แล้วก็ปกติก็มีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าคือออเดอร์ต่างจังหวัดก็มีนะ แล้วก็ทำให้สมาชิกในชุมชนเนี่ยค่ะมีรายได้ที่เพิ่มขึ้น แล้วก็อย่างน้อยก็คือกับข้าวเขาก็ได้พากลับไปกินที่บ้านนะคะ ได้เงินแล้วก็ยังได้กับข้าวกลับไปทานที่บ้านได้ด้วย เพื่อที่ได้ครอบครัวเขาจะได้ไม่อดอยาก
คือว่าก้าก็ อยากได้มานานแล้วค่ะเงินกองทุนนี้ค่ะ อยากได้มานานแล้วจะได้ มีที่ทำขนมสวยๆกับเขาบ้างค่ะอยากได้อาคารเรือน ค่ะอยากได้อาคารแล้วก็ซื้ออุปกรณ์ทำขนมค่ะมาเป็นที่ทำงานของพัฒนาทีนี้ก็เห็นด้วยแหละที่ว่าการทำขนมที่จะมีรายได้เข้ามา คือว่าเราจะได้ ให้ กลุ่มแม่บ้านสตรีนี้จะได้ทำงานนี้จะได้มีงานทำแล้วก็จะได้เลี้ยงลูกอะไรอย่างนี้ค่ะ
อยากจะขอเชิญชวนนะครับ สำหรับสตรีนะครับที่มีความสนใจนะครับอยากจะกู้เงินกองทุนพัฒนาสตรีนะครับซึ่งกองทุนนี้ก็เป็นกองทุนที่เปิดโอกาสนะครับให้กับทางกลุ่มสตรีนะครับ ได้รวมกลุ่มนะครับ เป็นกลุ่มละ3ท่านนะครับเพื่อยื่นนะครับโครงการที่ เพื่อขอรับเงินทุนหมุนเวียนนะครับ กลุ่มละไม่เกิน 200,000 บาทนะครับ ก็เพื่อที่จะไปประกอบนะครับกิจการนะครับอย่างเช่นนะครับของกลุ่ม สตรีทำขนมบ้านมะกอนะครับพื้นที่แห่งนี้ก็ เป็นกลุ่มที่ขอกู้เงินจากกองทุนพัฒนาสตรีนะครับเพื่อที่จะมาปรับปรุงกระบวนการผลิตนะครับและก็สร้างอาคาร ที่ผลิตที่ทำขนมนะครับให้มีมาตรฐานยิ่งขึ้นนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับสตรีที่มีความสนใจอยากจะ ขอกู้นะครับ เงินกองทุนพัฒนาสตรีนะครับก็สมัครเป็นสมาชิกกองทุนพัฒนาสตรีนะครับได้ก็ขอเชิญชวนครับ
กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เป็นแหล่งเงินทุนในการพัฒนาสตรี เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากให้เข้มแข็ง และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ด้วยเงินทุนกู้ยืมได้สูงสุดถึง 200,000 บาทชำระง่าย จ่ายคืนต่ำ น่าสนใจนะ ฉันกำลังอยากจะได้เงินทุนไปพัฒนาอาชีพอยู่พอดีเลย จะต้องทำยังไงบ้างล่ะ ขั้นแรก เธอก็ต้องไปสมัครเป็นสมาชิกกองทุนก่อนนะ ส่วนคุณสมบัติของผู้ที่จะสมัครเป็นสมาชิกได้ ก็จะต้องเป็นสตรีสัญชาติไทย อายุ 15 ปีขึ้นไป มีภูมิลำเนาหรือชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน หรืออาศัยอยู่ในบ้าน ชุมชนมาไม่น้อยกว่า 6 เดือน แล้วเขาไปยื่นใบสมัครกันที่ไหนล่ะ เธอจะไปสมัครด้วยตนเองที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอใกล้บ้าน หรือจะสมัครออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ www.womenfund.in.th ก็ได้นะ เมื่อเธอผ่านการพิจารณาได้เป็นสมาชิกแล้ว ก็จะมีสิทธิ์กู้เงินกองทุนจ้ะ แล้วตอนกู้เนี่ยมีเงื่อนไขอะไรบ้างล่ะ ผู้กู้จะต้องรวมกลุ่มกัน 3 คนขึ้นไป มีภูมิลำเนาหรือถิ่นที่อยู่ในท้องที่ที่ยื่นขอรับทุน เสนอโครงการเกี่ยวกับการพัฒนาอาชีพ และมีการดำเนินงาน หรือผลงานเกี่ยวกับอาชีพที่ขอรับการสนับสนุน รวมทั้งไม่เป็นผู้ที่มีประวัติเสื่อมเสีย หรือขาดวินัยทางการเงินมาก่อนด้วยนะ ถ้าอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามได้ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอทุกอำเภอ หรือที่สำนักงานเลขานุการ คณะอนุกรรมการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี จังหวัดปัตตานี โทร 073-710-201 หรือจะเข้าไปดูข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ www.womenfund.in.th หรือที่ Facebook Fanpage กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีก็ได้ค่ะ
กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี แหล่งเงินทุนในการพัฒนาสตรี เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากเข้มแข็ง และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น